สวัสดีค่ะพบกับครูพนารัตน์แซโลนะคะวันนี้เราจะมาเรียนกันต่อในเรื่องของมหาเวสสันดรชาดกกันมาสีนะคะซึ่งในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของที่มาของเรื่องนะคะแล้วก็เรื่องย่อนะคะแล้วก็ตัวละครนะคะก่อนที่เราจะไปดูเนื้อหากันนะคะเรามาทบทวนบทเรียนก่อนนะคะ ครูมีคําถามถามก่อนว่าผู้นิพนธ์เรื่องมหาเวสันดรชาดกกันมาสีคือใครจําได้ไหมคะสําหรับผู้นิพนธ์เรื่องมหาเวสันดรชาดกกันมาสีก็คือเจ้าพระยาพระคังผลนะคะคําถามที่สองค่ะเรื่องมหาเวสันดรชาดกกันมาสีแต่งด้วยคําประพันธ์ประเภทใดสําหรับเรื่องมหาเวสันดรชาดกกันมาสีนะคะแต่งด้วยคําประพันธ์ประเภทร่ายาวค่ะ วันนี้เรามาเข้าสู่เนื้อเรื่องในวันนี้นะคะมาเรื่องแรกคือที่มาของเรื่องนะคะก่อนอื่นมาดูจุดมุ่งหมายในการแต่งเรื่องมหาวิสันดรชาดกกันมาสีนะคะจุดมุ่งหมายในการแต่งก็คือเพื่อใช้ในการเทศมหาชาติและเพื่อสะท้อนให้เห็นความรักอันยิ่งใหญ่ของแม่ที่มีต่อลูกอย่างหาที่เปรียบไม่ได้นะคะก่อนอื่นมาดูคําว่ามหาชาติก่อนมหาชาตินั้นนะคะ แปลว่าชาติที่ยิ่งใหญ่การเกิดครั้งยิ่งใหญ่นะคะซึ่งหมายถึงการเกิดของพระเวสสันดรโพธิสัตว์ซึ่งเป็นการเกิดเพื่อบำเพ็ญบรารมีครั้งสุดท้ายก่อนที่จะตักสรูปเป็นพระพุทธเจ้าในชาติต่ตอมานะคะสำหรับมหาชาตินะคะมีมาตั้งแต่สมัยสุขโขทยัยดังที่ปรากฏในหลักฐาน จารึกนครชุมนะคะต่อมาได้มีการประพันธ์เป็นบทร้อยแก้วและบทร้อยกองแล้วก็นำไปเทศในคำดองต่างๆค่ะซึ่งก็มีปรากฏนะคะเป็นมหาชาติคำหลวงนะคะแต่งในสมัยพระบรมไตโรกนาถนะคะ,นะคะน,นี้ตัวอย่างหนังสือนะคะมหาชาติคำหลวงนะคะต่อไปนะคะเป็นกามหาชาตินะคะจะแต่งในสมัยพระเจ้าทรงธรรม ด้วยร่ยาวนะคะแล้วก็เป็นภาษาไทยเทียบคู่ไปในพระคาถาในภาษาบาลีนะคะพรรณนาถึงความวิจิตรพิสดารน,นะคะนี่ตัวอย่างของกาบมหาชาตินะคะหนังสือ 3. ค่ะมหาชาติกรอนเทศนะคะจะแต่งด้วยกวีและพระภิกษุหลายสำนักเพื่อใช้เทศมหาชาติประจำปีค่ะ พระนักเทศก็จะพยายามจะแหวงหาสำนวนดีๆพอใจผู้ฟังแล้วก็รวบรวมตัดต่อเป็นสำนวนเทศเป็นกันกัน,นะคะซึ่งมหาชาติกรอนเทศเนี้ยจะแต่งด้วยร่ยาวสลับกับภาษาบาลีเป็นช่วงๆค่ะต่อไปค่ะ4นะคะเป็นมหาเวสสันดรชาดกนะคะซึ่งเราจะเรียนกันนะคะจะแต่งด้วยร่ยาวนะคะแล้วก็มีแบบแผนการแต่งก็คือขึ้นต้นกันด้วยจุนิยบท ซึ่งเป็นคาถาบาลีสั้นๆนะคะสรุปใจความของเนื้อเรื่องของกันนั้นๆแล้วก็จะนาเนินความด้วยร่ยาวนะบางตอนที่สําคัญก็จะแทรกพระคาถาบาลีเอาไว้ด้วยค่ะนะอันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะมหาเวสสันดรชาดกนะคะค่ะอันนี้เรามาพูดถึงคําว่าชาดกคืออะไรชาดกแปลว่าผู้เกิดแล้วซึ่งหมายถึง เรื่องราวของพระพุทธเจ้าในปางก่อนก่อนที่จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านะคะชาดกนั้นจะแบ่งออกมาเป็นสองหมวดใหญ่ค่ะนะคะดึงได้แก่นิบาตชาดกและปัญญาสชาดกนะคะมาดูนะคะนิบาตชาดกก่อนนะคะนิบาตชาดกนั้นเป็นชาดกในพระไตรปิฎกนะคะมีทั้งหมด500เรื่องค่ะแบ่งออกเป็นหมวดหมวดนะคะตามจำนวนคถา นับตั้งแต่1คาถาจนถึง80คถา,านะคะอันนี้คือตัวอย่างหนังสือนิบาทชาดกมาดูค่ะชาดกที่มี1คาถาซึ่งก็มีชื่อเรียกค่ะเรียกว่าเอกะนิบาทชาดกส่วนชาดกที่มีสองคถาจะเรียกว่าทุกกะนิบาทชาดกค่ะสามคถา,านะคะจะเรียกว่าตากักกะนิบาทชาดก4ี่คาถาจะเรียกว่า จตุคขนิบาตชาดกค่ะห้าคถาเรียกว่าปัญจกะนิบาตชาดกนะคะส่วนชาดกที่มีเกิน80คาถาขึ้นไปก็มีชื่อเรียกอีกว่ามหานิบาตชาดกนะคะซึ่งมี10เรื่องด้วยกันเราก็เรียกว่าทดชาติหรือพระเจ้าสิบชาตินั่นเองนะคะ 2. ปัญญาจชาดกแปลว่าชาดก50เรื่อง เป็นหนังสือรุ่นหลังนิบาตชาดกนะคะพระสงฆ์ชาวเชียงใหม่เนี่ยได้รวบรวมแต่งเป็นภาษามาคตปัญญาชาดกนะต้นฉบับเดิมนั้นนะคะเป็นคำพีใบาลานรวมอยู่50ผูกนะคะเนื้อเรื่องนั้นก็จะสอนกุลบุตรกุลธิดาให้รู้จักการเสียสละเพื่อส่วนรวมความกตัญญูความซื่อสัตย์ความเมตตานะคะเป็นต้น นิทานในปัญญาสชาดกนั้นก็จะมีผู้นำมาแต่งเป็นวนรรณคดีหลายๆเรื่องด้วยกันอย่างเช่นพระสมุทรโครพระสุททนพระรถเสนพระคาวีหรือสังทองที่เป็นนิทานอมาตะที่เราเคยได้ยินกันอยู่นะคะยังมีอีกหลายๆเรื่องด้วยกันนะคะตัวอย่างหนังสือนะคะปัญญาสชาดกค่ะค่ะเรามาดูเรื่องย่อนะคะสำหรับในเรื่อง มหาเวสสันดรชาดกกันมัสีนะคะเรื่องก็มีอยู่ว่าเมื่อพระนางมัสีนะคะได้ทูลฝากพระโอรสและพระธิดานะคะไว้กับพระเวสสันดรน,นะคะด้วยหัวใจที่เป็นห่วงขณะที่จะออกไปหาอาหารในป่านะคะที่เป็นห่วงมากเพราะว่าคืนก่อนที่พระนางมัสีจะออกไปหาอาหารนั้นพระนางมัสีนั้นได้ฝันร้ายค่ะนะคะจึงทําให้จิตใจนั้นยิ่งเป็นห่วงพระโอรสและพระธิดาทั้งสองนะคะ พอเสด็จเข้าไปในป่านะคะก็ทรงพบว่าธรรมชาตินั้นผิดปกติค่ะต้นไม้ที่เคยออกดอกกลับกลายเป็นผลต้นไม้ที่เคยออกผลกลับกลายเป็นดอกนะคะท้องฟ้ากลับกลายเป็นสีแดงนะคะซึ่งทําให้พระนางมัซีนั้นยิ่งเกิดหวั่นพระฤทัยนะะเป็นอย่างมากพระอินนะคะ ขณะนั้นพระอินทร์ก็ส่งเทพบริวารสาองค์นะคะให้แปลงกายเป็นสัตว์ร้ายสาตัวได้แก่ราชสีเสือโครงและเสือเหลืองนะคะมาขวางทางไม่ให้พระนางมัณีนั้นสเสด็จกลับอาสมได้ตามเวลาปกติเพราะอะไรเพราะว่าต้องการจะทวงเวลาให้พระนางมัณีนั้นอยู่ในป่าเพื่อที่จะให้พระเวสสันดรน,นั้นได้ทำทานบารามี นะจึงขวางทางเอาไว้จนกระทั่งเมื่อล่วงเวลาดึกนะคะจึงถึงเวลาแล้วจึงหลีกทางให้พระนางมัตสีนั้นได้เสด็จกลับอาสมค่ะครั้นกลับมาถึงอาสมนะคะก็ไม่พบสองกุม,มารนะคะก็ค,คือพระกัญหากับพระชาลีนะคะทำให้พระนางมัตสีนั้นยิ่งหวาดหวั่นพระทัยนะคะเพราะว่ากลับมาเคยเห็นพระชาลีกับพระกัญหานั้นเล่นอยู่แถวบริเวณอาสมกลับไม่พบ ร้องเรียกถามหาก็ไม่มีมัดมาไม่ได้ยินเสียงเลยนะคะก็เลยรีบเข้าไปทูลถามพระเวสสันดรน,นะถามยังไงพระองค์ก็ไม่ตรัสทรงนิ่งเฉยไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะพระเวสสันดรน,นะคะก็ทรงเห็นพระนางมัลซีนั้นเศร้ามากนะกันแสงร้องไห้โศกเศร้าเป็นอันมากก็เกรงว่าจะเป็นอันตรายต่อพระนางมัลซีถ้าเศร้ามากๆนะคะจึงทรงใช้อุบายค่ะ ดับความทุกโศกนะโดยการกล่าวหาว่าพระนางมัสีนั้นกลับมาดึกเพราะว่าทรงคิดนอกใจไปหลงเพลินอยู่กับต้นไม้ใบไม้ดอกหญ้าอะไรต่างๆในป่านะในป่านั้นอาจจะมีอะไรที่ดึงดูดใจมีทั้งฤาษีทั้งคนทันอะไรต่างๆอยู่มากมายทุกรูปงามนะคะพระนางมสัสีนะคะ พอได้ยินดังนั้นนะคะเพราะเวสันดรกล่าวบริภาอ์แบงนี้จึงรู้สึกเสียพระไทยเป็นอันมากเลยค่ะก็เลยด้วยความเป็นห่วงลูกนะคะจึงเสด็จออกตามหาพระกันหาและพระชาลีอีกครั้งหนึ่งนะ,ะตามหาจนตั้งแต่ดึกจนกระทั่งเวลาเช้านะคะสามรอบนะก็ไม่พบก็เลยกลับมานะคะหมกำลังแล้วก็เลยกลับมายัางอาสม ก็จะมาถามความจริงกับพระเวสสันดรยังไม่ทันได้ถามค่ะก็ทรงหมดแรงนะคะล้มสลดลงนะคะสิ้นสติไปเสียก่อนนะคะพระเวสสันดรน,นะคะพอทอพะเนรเห็นพระนางมัีล้มสลบไปนะคะก็ตกใจค่ะลืมพระองค์ว่าพระองค์นั้นเป็นดาบดกนะก็เลยอุ้มนางขึ้นมาบนพระเพลานะคะแล้วก็ปฐมพยาบาลโดยเอาน้านำนะคะจากคอนโทรเนี่ย เทลงมารูปชโลมกายให้พนางนั้นมีสุดชื่นขึ้นนะคะแล้วก็พนางมัสีก็ฟื้นขึ้นนะคะแล้วพนางมาีพอฟื้นขึ้นตกใจค่ะรีบถอยตัวออกลงมาจากตักของพระเวสสันดรน,นะคะแล้วก็รีบทูลถามเลยค่ะว่าพระโอรสกับพระธิดาทั้งสองนั้นอยู่ที่ไหนนะคะพระเวสสันดรน,นะคะเมื่อเห็นพนางมาีเริ่มมีกําลังขึ้นได้พักผ่อนละก็เลยเล่าความจริงให้ พระนางมัศีฝังว่าพระองค์นั้นได้ประทานสองกุม,มารให้แก่ชูชกไปแล้วนะคะด้วยเหตุผลที่ว่าพระองค์นั้นจะทรงบำเพ็ญทานบารมีนะะแล้วก็ทรงปลอบพระไทยพระนางมัศีว่าถ้าเราทั้งสองนั้นยังไม่สิ้นพระชนก่อนจะต้องพบกับพระโอรสและพระธิดาทั้งสองเป็นแน่แท้เมื่อพระนางมัิีนะคะได้ฟังดังนั้นนะคะจึงหายโศกเศร้า แล้วก็ส่งอนุโมทนาในการบำเพ็ญทานบารมีของพระเวสสันดรในครั้งนี้ค่ะส่วนตัวละครนะคะเรามาดูเรื่องของตัวละครตัวละครในเรื่องนี้นะคะมหาเวสสันดรชาดกกันมะสีที่จะเป็นตัวละครเด่นๆจะมีอยู่สองตัวละครด้วยกันก็คือได้แก่พระเวสสันดรน,นะคะและพระนางมะสีค่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวละครทีละตัวนะคะ มาดูตัวละครตัวแรกนะคะก็คือพระเวสสันดรจะเห็นได้ว่าพระเวสสันดรเนี่ยนะคะเป็นผู้ที่มีคุณธรรมสูงเหนือมนุษย์นะยากที่มนุษย์ทั่วไปจะทําได้นะคะพระองค์นั้นได้บริจาคบุตรของตนเองนะคะซึ่งก็คือพระกัญหาและพระชาลีนะคะซึ่งเปรียบเสมือนแก้วตาดวงใจนะคะให้เป็นทานแก่ชูชกซึ่งไม่มีใครที่จะทําได้เหมือนพระองค์อีกแล้วที่บริจาคลูกของตนเอง น,ะะนับว่าเป็นการบําเพ็ญทานอันยิ่งใหญ่ประการหนึ่งสองนะคะสำหรับพระเวสสันดรน,นั้นถือว่าเป็นผู้ที่มีความเข้าใจในธรรมชาติของมนุษย์นะ,ะอย่างเช่นตอนที่ว่าการทําให้พระนางมัีนั้นทรงเจ็บพระไทยเพื่อจะได้คลายความโศกเศร้าที่พระกุมารทั้งสองหายไปนะคะก็คือถือว่าเป็นการใช้จิตวิทยา เพื่อให้พระนางมัณีนั้นบรรเทาความเศร้าโศกลงก็คือว่าให้เบี่ยงเบนความสนใจจากความเศร้าถ้าหากพระนางมัณีนั้นนะเศร้าโศกมากเกินไปแน่นอนจะเกิดอันตรายกับพระนางมัณีแน่เพราะเวสันดรเข้าใจในความเป็นธรรมชาติของมนุษย์ค่ะดังนั้นจึงใช้ความโกรธนะคะระงับความโศกเศร้านะคะต่อมาเป็นพระนางมัณีพระนางมัสีนั้นนะคะถือว่าเป็นผู้ที่มีความจงรักภักดีต่อพระสวามี เห็นไหมคะเรียวว่าพระนางมัสซีเนี่ยพระเวสสันดรจะต่อว่าอย่างไรจะทําอะไรยังไงพระนางมัซีก็ยังคงจงรักภักดีต่อพระเวสสันดรน,นะคะออกไปหาอาหารมาให้จะถูก,กว่ากล่าวยังไงก็ยังคงที่จะจงรักภักดีไม่ตีตัวออกนะคะยังคงที่จะคอยรับใช้พระเวสสันดรน,นะคะถือว่าเป็นผู้ที่ยอดกรุตสตี นะคะปฏิบัติหน้าที่ภรรยาและมารดาได้สมบูรณ์หน้าที่ภรรยาแน่นอนอยู่แล้วก็คือดูแลรับใช้พระเวเสสันดรส่วนหน้าที่ของพระมารดาน,นี่ก็คือดูแลพกักรัญหาพระชาลีนะคะอย่างใกล้ชิดไม่เคยออกห่างสักหายใจเดียวหมายถึงว่ายังไงก็คืออยู่ตลอดเวลาสักหายใจเดียวเพื่อหนึ่งอย่างเงี้ยก็ไม่เคยได้ออกห่างเลยนะคะอยู่ใกล้ออกไปหาอาหารมาให้ลูกนะคะแล้วก็ ลิ้นไม่ให้ไตอะไรไม่ให้ตอมดูแลอยู่ตลอดเวลาถือว่าเป็นมารดาที่สมบูรณ์แบบจริงๆนะคะรวมแล้วก็คือเป็นยอดกุลสตรีนะคะมีความอดทนไม่ย่อท้ตอต่อความลำบากนะคะเพราะว่ายังไงคะเห็นได้จากตอนที่พระนางมัสีนั้นนะออกไปหาอาหารในป่านะคะออกไปหาอาหารในป่าเนี่ยพระนางมัสีเนี่ยไม่สนใจอะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้านะคะ คือมีความมุ่งมั่นออกไปหาผลลมง,งผลไม้ต่างๆเอามาเพื่อที่จะให้สารพระสวามีแล้วก็พระราชะโอรสกับพระราชธิดานะคะถึงแม้จะโดนน้ำเกี่ยวเลือดออกอยังไงพระนางไม่ย่อท้อมีความอดทนเพื่อที่จะหาอาหารมาให้นะคะจะเจอสัตว์ร้ายสามตัวมาขวางทางก็จะหาวิธีทุกวิธีทางที่จะหนีที่จะเดินเดินทางไป นะกับอาสมให้ได้นะคะถือว่าเป็นผู้ที่มีความอดทนไม่ย่อท้อต่อความลำบากเลยในส่วนข้อที่4นะคะพระนางมัสีนั้นมีจิตกุศลนะคะเช่นเดียวกับพระเวสสันดรน,นะคะที่ได้บำเพ็ญทานบารมีนะคะจึงอนุโมทนาการบำเพ็ญทานบารมีในครั้งนั้นนะคะเมื่อได้ทราบความจริงว่าพระเวสสันดรน,นั้นได้ยกสองกุณมานั้นให้กับชูชกไปแล้ว นะคะด้วยที่จะบำเพ็ญทานบารมีก็จึงอนุโมทนาบุญในครั้งนั้นนะคะถือว่าเป็นผู้ที่มีจิตกุศลอีกท่านหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะเนื้อเรื่องที่เราเรียนนะคะก็มีเท่านี้นะคะแล้วครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะไปเรียนในเรื่องของเนื้อเรื่องกันเราจะมาถอดคำประพันธ์กันนะคะในวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ ผลิตรายการโดยสำนักง,งานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน